อันนี้ร้านกาแฟหมาค่ะ ร้านกาแฟสำหรับหมานะคะ คนที่มีหมาเอาหมามานั่งเล่นทางใน กินกาแฟได้ค่ะ นั่นน่ะร้านน้องแอนร้านเก่า บ่ได้แวะเปล่า เวลามัน เยอะไหมไม่เยอะ <laughs> มีเวลาชั่วโมงกว่าเขาจะไปกินซูชิพร้อม โอ้ ย่างก็ลำบาก ทรมาน มาอย่างนอตำรวจ สามศาสตร์คือจังเห็นมานะคะร้าน กาแฟหมา ร้านมัสซาดหมูร้านไทยที่แม่น้อยมานวด ทางนี้ก็เป็นร้านค่ะ เป็นสำนักงานหนังสือพิมพ์นะคะ สำนักงานหนังสือพิมพ์หนังสือข่าวค่ะ ขายตั๋วขาย อันนี้ หนังสือพิมพ์ข้างหน้านั้นแท็กเก็ตก็ขายตั๋ว ท่องเที่ยวต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นฟิตเนส นะคะ ขายตั๋วท่องเที่ยว ทางโน้นก็เป็นร้านเฮ็ดเล็บเสริมสวย ร้านกาแฟ ร้านขายจักรยานทางพุ่นนะคะ บ้านพี่ยกหงาอยู่ซันเทิงค่ะ แล้วก็ เป็นโรงเรียนสอนขับรถ เป็นบาร์เป็นผับนะคะ ตำรวจมากินข้าว มันเป็นช่วงอาหารเที่ยง ข้ามถนนไปก็ในเมืองล่ะค่ะ จุดศูนย์กลางก็ว่าได้เนาะย่านศูนย์การค้า ข้ามมาก็เป็นชูชิ เป็นร้านแขกขายผัก ขายของใช้ต่างๆ แต่ว่าแม่น้อยบ่ค่อยซื้อร้านนี้มันของบ่ครบ ฝั่งนี้ก็ เป็นธนาคาร เป็นร้านขายหนังสือ ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ไปข้างหน้าก็เป็นบิงโกลอตโต้ เป็นหมองเข้ามาเล่น ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกันเพราะนั่นแหละค่ะบิงโกเนาะ ก็ สำคัญเพราะนั่นแหละค่ะ แต่มันเปิดถูกกฎหมาย โอ้ยเมีย เนี่ยร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่น้อยสิย่างไทยให้ได้บรมบ่ปวดนิ้วหรอก ไปโน่นก็เสื้อผ้า โอ้ยย่างทางถนนพี่ดอกย่างทางพุ่นมันลื่น เมืองไม่น้อยเมืองไม่ใหญ่ อำเภอนะคะ เป็นอำเภอไม่ใหญ่ ร้านตัดผมเป็นร้านกาแฟ ตรง ตึกข้างหน้านั่น แต่ก่อนเป็นธนาคาร สวีเดน บัดนี้เขาย้ายก็เลยว่าง ตึกก็เลยว่างไป ตรงนี้ก็เป็นขายพวกของใช้ในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าสเตอริโอทีวี นะคะ ไปนี่ค่ะ ตรงนี้มันเป็น นี่ก็เป็นร้านกาแฟ ตรงตึกนี้แต่ก่อนเป็นธนาคารสวีเดน สวิสแบงค์นะคะ วันนี้เขาย้ายไปอยู่พูนตรงไปอีก ร้านขายเพชรของแขก มานี่ก็เป็นห้างข้างใน ไม่น้อยสิย่างพาดอกไม่น้อยหนาว เฮ้ย ส่งเฮากับจมแน่นี่เธอรู้หรือเปล่าเวลาน่ะ เออ หูหมดละ เดี๋ยวโทรหาน้องแอนก่อน